คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยสอนให้ทุกคน ปฏิบัติตัวเองให้ถูกต้อง ตาม ทำนองคลองธรรมตามศีลธรรม คนเราถ้าไม่มีธรรมะ ไม่มีคำสอนพุทธเจ้าเสียแล้วเนี่ย ก็คงไม่เจอความสงบสุข ทางจิตใจ การที่เราไม่ได้มาพบพุทธศาสนา เท่ากับเราได้รู้จักหนทางที่ถูกต้อง มีแสงสว่างในดวงใจเรา การเข้าถึงพุทธศาสนาก็เข้าไม่ยากอะไร คือไม่ใช่ว่าเราจะเข้าถึงไม่ได้ทุกคน ทุกคนสามารถจะเข้าถึงได้ ได้เริ่มต้นจากการวิธีการฝึกใจของเรา ให้รู้จักคำว่าพุทธะ ให้เกิดคำว่าพุทธะอยู่ในใจเรา พุทธะก็คือผู้รู้ ผู้รู้ใจเรา ผู้เบิกบานในใจเรา ผู้รู้จักความสงบในตัวเรา ในใจเรา แต่ถ้าเราไม่เข้าถึงพุทธะ ไม่เข้าถึงศาสนาก็คือไม่รู้จักความสงบในตัวเรา ไม่รู้จักการสร้างกุศลในตัวเราเลย เราไม่เคยสนใจเลยว่าพุทธศาสนาเป็นอย่างไร จะให้ความสุขเราได้ตรงไหน ความเป็นจริงถ้าเรารู้หลักคำสอนพุทธเจ้าเราจะรู้เลยว่า พุทธศาสนาให้ประโยชน์เรามากเหลือเกิน ให้ทุกสิ่งทุกอย่างเราหมดเลย ถ้าเราได้ศึกษาและปฏิบัติเราจะรู้แล้ว ชีวิตเรานี่ฝากไว้กับพุทธศาสนาจริงๆที่จะแต่งตัวเอง จะเสริมสร้างตัวเองให้ทั้งดีและชั่วเนี่ย ขึ้นอยู่กับ คำสอนพุทธเจ้าทั้งหมดเลย เช่นพระองค์สอนให้ทำกรรมดีอย่างเงี้ย ให้ละบาปบำเพ็ญบุญ ให้บำเพ็ญกรรมดี บุคคลที่มีกรรมดีนั้นย่อมให้ผลทั้งปัจจุบันและอนาคต กรรมดีที่บุคคลได้สร้างไว้นั้นไม่ไปไหนเลย เหมือนเงาตามตัว แสดงว่าการทำความดีในพุทธศาสนานั้นให้กับตัวเองทุกอย่าง ถ้ากรรมทำกรรมไม่ดี ทำบาปทำอกุศล ให้เกิดความเดือดร้อน เร่าร้อนใจเกิดความเป็นทุกข์ ทำให้แก่ใคร เมื่อเรากายวาจาใจไม่ดีแล้ว ก็ทำให้แก่ตัวเอง เกิดความเดือดร้อนตลอดชีวิต ไม่เคยพบความสงบสุขในใจ พุทธศาสนาเนี่ยเป็นผู้ที่จะสร้างให้เราดีขึ้น คนเราถ้าไม่ยึดหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งเลย ถึงจะมีเงินมีทองมีบ้านเรือนอยู่แต่ก็อยู่กันอย่างแน่นแค้นอยู่กันอย่างกันดารทางด้านจิตใจ เมื่อจิตใจไร้ศีลไร้ธรรมแล้วจะหาความสุขที่ไหนได้คนเรา ก็มุ่งแต่จะเบียดเบียนมุ่งแต่จะ มี ความเอารัดเอาเปรียบมีความโลภ มีความ ทะเยอทะยานใฝ่ฝัน ต่างคนต่างเห็นแก่ตัวก็ไม่พบความสุข ถึงจะบ้านเมืองเจริญเท่าใดทุกคนก็จะเดือดร้อนมากเท่านั้น ถ้าคนเราไม่พบธรรมะ ไม่พบความสุขทางใจ ฉะนั้นการทำความดีเนี่ยจึงว่าเราพบพุทธศาสนาแล้วเราก็ควร ประพฤติปฏิบัติให้ตัวเองได้รู้จักความสงบกันบ้าง วิธีทำใจก็ไม่ใช่ว่าจะยากลำบากอะไร เพียงว่าใจของเราวาวุ่น ใจของเราคุ้นคิด ใจของเราฟุ้งซ่าน ใจของเรามัน ไม่สงบไม่เย็นสักที เราก็เริ่มต้นมันจากการ หัดนั่งสมาธิ หัดภาวนาของเรา วันละห้านาทีสิบนาทีเป็นกำไรชีวิตของเรา เรื่องการงานทางโลกเราก็ทำ แต่การงานทางธรรมะทางศาสนาเราก็สนใจ เราก็ฝึกของเราให้รู้ เมื่อเรารู้แล้วไม่เป็นของใคร เป็นดวงสติเป็นดวงปัญญาที่จะ ติดนำตนไปได้ ฉะนั้นถ้าเรา มาพบพุทธศาสนาเนี่ยพุทธศาสนาให้เราทุกอย่าง แม้แต่มาเกิดนี่ก็เกิดด้วยด้วยกรรมดีของเรา มนุษย์นี่ที่จะได้มาก็ต้องได้ด้วยกรรมดี ถ้าไม่มีกรรมดีแล้วก็มาเกิดเป็นมนุษย์ไม่ได้ ถ้าเกิดก็ไม่สมบูรณ์ ไม่ฉลาด ไม่มีสติไม่มีปัญญา ฟังธรรมะไม่เข้าใจ ไม่รู้บุญไม่รู้บาปไม่รู้ เรื่องดีชั่วของตัวเอง ก็เป็นคนที่หลงหมกมุ่นทำแต่ สิ่งที่เป็นทุกข์ให้แก่ตัวเองมากกว่า ฉะนั้นการที่เราเข้าวัดเข้ามาฝึก สนใจเรื่องศีลสมาธินี้เป็นเรื่อง ยกฐานะจิตของเราให้พ้นจาก ความลำบากยากเข็ญทางใจ บางคนนึกว่าพุทธศาสนาไม่ช่วย พุทธศาสนาในช่วยทุกอย่างเลย คำสอนพุทธเจ้าในสอนตั้งแต่ เป็นฆราวาส เป็นฆราวาสที่ดี ที่ออกบวชก็ออกบวชเพื่อต้องการ มีธุระน้อย เพื่อมีเวลาทำสมาธิได้มาก มีเวลาศึกษาพระศาสนาให้มาก เพื่อจะได้เข้าถึง แต่ถ้าเป็นฆราวาสที่อยากจะ เข้าถึงพุทธศาสนาก็ปฏิบัติ แค่ฆราวาสก็ใช้ได้ เช่น รักษาศีล แล้วก็ทำสมาธิ สวดมนต์ทุกค่ำเช้าก็ช่วยตัวเองได้ ปลดเปลื้องทุกข์ต่างๆได้